สวัสดีครับผมเจมส์นะครับและ KAZZ Challenge วันนี้ผมจะมาพูดถึง มับเขาให้มา อะไรอะ คิงชื่อคิงคุณคิงคุณากรนะครับผมวันนี้ก็จะมาพูดถึงคิงเป็นพนักงานออฟฟิศอายุ 27 ปี ถึงแม้ว่าน่าจะไม่เหมือน 27ผู้เล่นผู้เล่นผู้เล่น <laughs> นั่นแหละครับผมก็คิงทำงานเป็นแผนก IT ซึ่งมีน้องที่เป็น partner ชื่อว่าน้องกันครับผมซึ่งคิงผมรู้จักผ่านๆ อยู่ในเรื่องนะ เอื้อจะรู้จักกับคิงผ่านๆตอนที่ เจอกันอยู่ในผับแล้วก็แบบดันแบบซวยที่คิงอ่ะเป็นเพื่อนกันกับเจดครับผมอีก15วิโอเคนั่นแหละครับแล้วก็ทำให้ อยู่ในชีวิตกันอยู่ยังวนเวียนอยู่ในชีวิตกันจนกระทั่งมาทำงานที่ออฟฟิศครับผมแล้วก็ ต้องมาทำงานแต่คนละฝ่ายกันแต่อยู่ในที่ทำงานเดียวกันครับนั่นแหละครับผม เอ้ยเก่งว่ะ <laughs> ครับผมสำหรับ KAZZ Challenge วันนี้ขอบคุณครับ